มันห่อ
น่ารัก
มันห่อไปที่คิวสั่งไง
น่ารักเนาะ
นานยิ้ม ฮะ
คุณมุดาอะไรวะเอ็นดูมันนะ
อืม
มุดาไกลบ้านนะ
อืมหน้ากลม
เอ็นดู เอ็นดู
หน้ากลมบอก
อืมน่ายิ้ม
เลย กินอยากกินหลายนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่ต้องไปทำงงทำงาน ว่าแต่หนูว่าเอาแต่คลิปยายนั่นแหละตัวดีวันนี้สิบสี่คลิปเข้าไปแล้ว
บ้า
<laughs> ได้หลายก็มู่
แค่ดีแค่ดีถอดแค่ดีถอดตั้งกี่คลิปไปแล้ว
อืม
ตกลงเจ้าจะให้ค่อย
ได้หลายก็มู่บ้าง
มาอยู่กับเจ้าหรือไม่ให้ค่อยมา
อยู่ก็อยู่ เอาที่ยายสบายใจถ้ายายไม่กลัวบอกใครว่าอีนี่มันร้าย บอกป่ะ ใจย่านบอก
ไม่มา
ด้านบอก
หอมหอม
กรอบกรอบ
มือแท้
ป๊อบป๊อบ
อืม
พี่ติ๋วเอ้ย
โอ้ยคอยอยู่บ้านคอยเจ้าจะขับไปตามคอยเด้อจ้ะ
ค่อยไปตาม จะนำหาพ่อ
โอ้
เขาบอกว่าเขาขอผู้ใหญ่หมาไม่กัด
ว้าวชิบหายแล้วนะ
แต่ลิงกัด
แหมขนาดพี่ติ๋วบอกว่าพี่ติ๋วซื้อลิงมาให้เขายังซื้อแล้วพี่ติ๋วเป็นเอฟ
แมน
ซี ใคร
เอฟ ซี หนู
ไม่ใช่
เอฟ ซี หนูยาย
ไม่ได้จะมาเถียงเอา เอฟ ซี คอยเด้อ
บ่ได้แล้ว ยายก็คลองมาสองปีแล้วพี่ติ๋วเนี่ยให้คนอื่นมั่ง
เอาเอง
น้อยพี่ติ๋วเนาะ มาอยู่บ้านยายไปอะไรก็มาบ้านยายไปนอนบ้านหนูเปลี่ยน
เนี่ย ดู พี่ติ๋ว
ฮะ
บรรยากาศมั่ง
พี่ติ๋วดูมันเถียงเอาพี่ติ๋วนะ
เออ
เอฟ ซี คอยแท้ๆมันจะเถียงเอาไปเป็น เอฟ ซี มัน
แมน เดี๋ยวนี้
เชื่อเชื่อไหมน้องนัทแบบมาถึงก็น้อยใหญ่เนาะมาถึงก็มาสามคนนะเหลือคนเดียวเนี่ย
ใครวะ
มากับใครนะตอนนั้นหนูลืมแล้ว
ครูต่อยมากับครู
เออ
มากับเพื่อน
เออมีสามคนเจ้าจำได้ไหม
ได้
อืม
ใครมั่งอะ
อย่าเอ่ยชื่อเลย
ยายพร
เดี๋ยวพอเอ่ยแล้วแถลงหัวใจ
แล้วก็ครูต๋อม
ครูต่อย
อืม
แต่เขาไม่รู้จักแล้วสองคนนะลืมหน้า
อืมลืมแล้ว
แต่ครูต๋อมเขาก็เป็นครูต่อยเนาะ
ครูต่อยอยากมา
ครูต่อยอยากมา
อืม
ครูต่อยทำทำอะไรวะให้เราอันยังจำไม่เคยลืมเลือนอะ
อืม
ขับรถขึ้นภูผายน
อืม สนุกสนาน
สนุกแต่อยากมาก็ให้เขามาสิพี่
ก็เดี๋ยวมันไม่เจอมันเลยเดี๋ยว
ยายยายก็อยากเจอเขาอยู่นะ
เออเออเดี๋ยวจะช่วยมันมาเนี่ย
อืม
เป็นไงไอ้มะม่วงใส่น้ำปลาร้าใส่มือแม่
ต่อย เดี๋ยวได้ยินแล้วก็รีบมาด้วยเลยต่อย
อ
โอ้ยื
ม
เป็นไงยะ หนูไม่เคยกินมะม่วงเยอะขนาดนี้นะยายถามเพชรสิไม่เคยนะ
สาธุคืนนี้
แสดงว่าเราทำอร่อย
ขอให้น้องนัดอ่ะ
นะน้องนัท
ปลอดรอดปลอดภัย
แสดงว่าพี่ทำ
สาธุคืนนี้ขอให้น้องนัดใช้น้ำใช้ห้องน้ำคนเดียวเด้อ
ฮะน้องนัทแสดงว่าพี่ทำอร่อย
เบิดคืนนะ
ไส้อร่อยนี่ยาย
มันอร่อยจริงๆนะคุณเพชรลองดิ
มันหอมมันขึ้นจมูก ไม่
ครับพี่เตี๋ยวก่อนเลยครับ
หมดนะ
ไม่อันนี้ได้มังม่วงน้อยนะมันกินหอมอะ
อืม
แมน
เนาะ
อืม
กินเพื่อนจะมีกลิ่น
เนาะ
หอมมะม่วงหอมมะม่วง
เฉพาะตัวเพื่อน
ไม่
น้อย
พี่เพชรอะมันทำให้กินอะใส่แต่พริกป่นหนูก็ไม่กินนี่
อืม
เมื่อแม่นวะ
นี่มันมีกุ้งแห้ง
อืม
มันเปรี้ยวเลยอะ
แล้วมันมีต้นหอมหัวหอม
อืม
อืม
คนนี้ทำให้กินค่ะสุดยอดเลย
อืม ห้ามใส่ผงชูรสไม่ต้องใส่
เดี๋ยวยา แม่นบอก
อืม
ผงชูรสบ่ใส่
ใส่แล้วไม่อร่อยอืม
ผงชูรสนะอืมไม่ใส่แล้ว
อืม จริง อืมเชื่อพี่สิ
ทำไม
อืม
พี่เรียนมา
อืมพี่เรียนมา พี่เรียนมายายอย่ามายุ่ง พี่เรียนมา
เรียนมา
อืม
อะไรดิ
จะมาเถียงพี่ได้ยังไง
โอ้ยบ่เถียงดอกอันนี้มันบ้านไม่ใช่เถียง
พี่เรียน พี่เรียนมา
เดี๋ยวแม่ชีลงโทษนะมาเถียงเนี่ย
เดี๋ยวแม่ชีลงโทษ
จบบอกจบบอก
เอาจบคลิปแค่นี้ค่ะพี่เรียนมาค่ะ
พี่เรียนมาพี่เรียนมาอืมห้ามเถียง
ที่เรียนมา ห้ามเถียง
กินหลายเลยเด้อ
อ่าไม่ต้องกินข้าวแล้วอร่อย
อืม
พี่เรียนมา
พี่เรียนมาจบ
อืม
อืม ไม่ต้องกินอะไรกันแล้วแค่นี้ก็พอแล้ว
มันเป็นอย่างปล่อยออกมาชิหมาสองตัวนั้นนะ
ไม่มันปล่อยไม่ได้แม่ปล่อยแล้วเพื่อนจะวิ่ง
ปล่อยไม่ได้หรอก เดี๋ยวเปิดแล้วเถอะ
สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วเด้อบ๊ายบาย
หมาหมาผู้ดีอ่ะยาย